สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ขณะนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงผักกาดหอมนะคะ ของพี่เบียบชลิสานะคะ ที่ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทองนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เราได้ทำการฉีดสาธิตหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ ให้กับพี่เบียบเนี่ยไปแล้วนะคะ ครบสามครั้งนะคะ วันนี้เรากลับมาดูผลงานของเรานะคะ ซึ่งแปลงผักกาดหอมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ ร่องที่ได้รับหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ ผักกาดจะขึ้นหนาแน่นมากนะคะ ตรงนี้พี่เบียบบอกว่ายังไม่ได้ถิวนะคะ ถ้าถิวแล้วก็ต้นน่าจะโตกว่านี้นะคะ แต่ว่าใกล้เวลาจะถิวแล้วนะคะ ตอนนี้จะสังเกตเลยนะคะว่าต้นผักกาดหอมเนี่ยจะมีต้นที่โตโตเร็วนะคะ กว่าจุดที่ไม่ได้รับการฉีดหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ อันนี้จะสังเกตนะคะ ตรงจุดที่มาร์กไว้นะคะ เป็นกระป๋องสีขาวๆนะคะ กับอ่าคือฝั่งนี้นะคะ คือได้รับหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ จะขึ้นหนาแน่นมากค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ถัดกันไปนิดเดียวเองนะคะ
นี่โดนละอองหนา
อันนี้น่าจะโดนละอองนะคะ ที่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ห่างกันไปคือในท้ายร่องนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ ผักกาดหอมจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ จะห่างห่างกันมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กกว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ ต้นก็จะเล็กๆนะคะ ผิดต่างกันตรงนี้มากเลยนะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ ที่ได้รับหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ จะมีใบที่คือแผ่นะคะ แล้วก็ต้นจะโตเยอะนะคะ กับเปรียบเทียบกันอีกร่องหนึ่งก็ได้นะคะร่องนี้จะได้รับหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ ส่วนอันนี้เป็นฝั่งหัวร่องเหมือนกันนะคะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าหัวร่องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยได้รับน้ำดีอยู่แล้วนะคะ ต้นก็จะโตเร็ว แต่สังเกตได้ว่าหัวร่องฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ไม่โดนไม่ได้รับหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ นี่นะคะหัวร่องนะคะ ต้นก็จะเล็กนะคะ ก็จะโตตามปกติเขานะคะ แล้วก็คือจะขึ้นน้อยมากนะคะ ไม่ค่อยหนาแน่น เท่ากับฝั่งที่ได้รับการฉีดหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ นี่ฝั่งหัวร่องที่เท่ากันนะคะ อันนี้อายุเท่ากันเลยนะคะ ปลูกพร้อมกันนะคะ หว่านเมล็ดพร้อมกันนะคะ ค่ะอ่านี่ฝั่งหัวร่องนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ นี่ฝั่งหัวร่องที่ได้รับการฉีดหัวเชื้อชีวภาพ G2 นะคะ ซึ่งเป็นแปลงสาธิตของเรานะคะ ถึงจุดมาร์คสีขาวๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าหนาแน่นมากนะคะ ต้นโต ค่ะ ซึ่งผลจากการ ฉีดหัวเชื้อชีวภาพ G2 ไปแล้ว สาม ครั้งเนี่ย ก็จะเห็นผลที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าแปลงแปลงสาธิตที่ได้รับ การฉีดหัวเชื้อชีวภาพ G2 เนี่ย ต้นจะมีความ แข็งแรงนะคะ โตขึ้นเต็มวัยนะคะ ใบใบก็จะแผ่เต็มต้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น มะเขือนะคะ ที่เราได้ ทำการฉีดให้กับพี่เบียบนะคะ จะสังเกตได้ว่าก็จะมีการแตกใบแล้วก็ติดลูกค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะคะ นี้นะคะ ออกลูกเล็กๆเยอะมากนะคะ